วันนี้จะมาสอนโกงรถอันนี้ ว่าทำยังไงให้เราอยากได้อันที่เราอยากได้เนอะก็ที่อยากได้ก็มีวันนี้แจ็คพอตแยมเค้กแล้วก็จักรยาน แล้ว เราก็มาลองกัน เริ่มโดยการที่เราปิดอันนี้ เสร็จแล้วเข้าเกมไปค่ะ เข้าเกมเสร็จหมุน ได้อันเนี้ยไม่เอาอ่ะ ปิด ออกมาเคลียร์เกมค่ะ เคลียร์เกมเสร็จแล้วก็เปิดสัญญาณเหมือนเดิม เห็นไหม โอเค สัญญาณมาแล้ว เข้าเกมไปใหม่ค่ะ เข้าไปอีกครั้งเพื่อที่จะเช็คว่า รถยังอยู่ไหม ถ้ารถยังอยู่เราก็ทำเหมือนเดิม รถอยู่ไหม อยู่เหมือนเดิม โอเค ออกไป ปิดสัญญาณ เราเข้าเข้าเกมมาใหม่ค่ะ เข้าเกมมา ชึบ หมุนอีกที ดูซิวันนี้จะได้ไหม อยากได้จักรยานอะ จักรยาน เอ่อ แจ็คพอตก็เอานะ โอเค ถือว่า complete อย่างที่เราอยากได้ เพราะเมื่อกี้ได้แจ็คพอต แยม เค้ก แล้วก็จักรยาน ได้แจ็คพอตแล้วเราก็โอเคใช่ไหม เสร็จ เราโอเคกับอันนี้ เราก็ไปเปิดสัญญาณ เรียบร้อยสัญญาณมาแล้ว เข้าเกมไป แค่นี้เองค่ะ รถก็ยังอยู่ แล้วก็หมุนซ้ำอีก เพราะว่าเราได้แจ็คพอตใช่ไหม แค่นี้เอง